สวัสดีสู่ผู้สู่คนจ้า มาจ้า มากินแจ่วฮ้อนนำกัน แจ่วฮ้อนรวมเนาะจ้ะ ใส่ทุกอย่างที่เฮาอยากกิน อากาศฝนตกกำลังเย็นสบาย มาซดแจ่วฮ้อนแซ่บๆ ฮ้อนๆ นำกันเด้อจ้า น้ำกำลังเริ่มเดือดแล้วก็ใส่ผักลงไปจ้ะ ใส่ผักตามใจชอบเนาะ ผู้ใดมักหยังก็ใส่ลงไป อันนี้ก็ใส่กะหล่ำ โหระพา ผักชีใบเลื่อย แล้วก็วุ้นเส้นจ้ะ ใส่พอละน้ำเริ่มเดือดแล้วก็สิได้เริ่มใส่เนื้อลงไปจ้ะ น้ำเฮาเดือดแล้ว บัดนี้ก็ใส่ตับที่เฮาสไลด์ไว้ในจานเนาะจ้ะ ก็สิมีตับ มีหมู มีเนื้อ มีกุ้ง แล้วก็หมึก หรือผู้ใดอยากใส่นอกเหนือจากนี้ก็ใส่ลงไปได้เนาะจ้า ตามใจชอบได้เลยจ้ะ เมื่อใส่ทุกอย่างใกล้ครบแล้วก็เตรียมรอให้หมูกับเนื้อที่เฮาใส่ลงไปสุกเนาะจ้ะ ตอนนี้หมูกับเนื้อที่เฮาใส่ลงไปก็เมื่อกี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ เตรียมตัวพากันลงมือได้เลยเด้อจ้ะ มาเด้อจ้า บัดนี้แจ่วฮ้อนของเราก็สุกได้ที่แล้วจ้ะ พร้อมลุย กลิ่นหอมผักชีใบเลื่อย ผักโหระพา หอมเตะจมูกเลยจ้ะ กินกับน้ำจิ้มแจ่วดี ขมนิดๆ เพราะหนูบ่มักกินขมหลายนะจ๊ะ ก็ใส่แค่ดีนิดเดียว มาจ้ะ มาซดฮ้อนๆ นำกัน หอมแฮงจ้ะ มาจ้ะ แซ่บๆ คำใหญ่ๆ น้ำกำลังเดือดผุดๆ เลยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนำแหน่เด้อจ้า